ทุกคน สวัสดี อุ๊ยทุกคนดูน้องดิ ตัวอย่างอ้วนอะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดขวัญเรียมนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งคือวัดบำเพ็งใต้และบำเพ็งเหนือ ก็คืออยู่ติดกัน วันนี้พาพี่นุ่นมา พี่นุ่นจะเอาของมาให้คนขายลอตเตอรี่ที่เขาพิการ วันนี้ตลาดโคตรเงียบอะทุกคน วันนี้คนน้อยมากอะ นี่ทุกคน ใครไม่เคยมาก็มาได้นะ ตลาดน้ำขวัญเรียม บรรยากาศดีมาก ลมเย็น มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลย มันฝนจะตกเลยทุกคน นี่ทุกคน บรรยากาศดีมาก ลมเย็นมาก ร้านค้าปิดหมดแล้วอะ อะไรนะ เออ ไม่รู้อ่ะ มันเย็นแล้วด้วย นี่ทุกคน อันนี้คือวัดบำเพ็งใต้ เราจะลงบันไดกันนะ
โอ้ยจะช่วยทำไม
ทุกคนวันนี้เรามาเย็นเขาก็เลยแบบ ร้านค้าก็เลยปิดกันหมดแล้ว เหลือแค่ไม่กี่ร้านที่ยังเปิดอยู่ นี่ทุกคนมีเรือด้วย
พรุ่งนี้มา
พรุ่งนี้ไม่ได้มาพรุ่งนี้ไปงานแต่งเพื่อนเขา
อะไร อ้าว เขาไม่อยู่ มาไม่เจอทุกคน ที่เขาไม่อยู่เขาน่าจะกลับไปแล้วแน่เลยนี่น้องเหมียว
หกไม้ห้าสิบบาทนะคะลูกค้าสั่งได้นะ
โหทุกคนลมแรงมากเลยอ่ะ เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ อ่ะแล้วสรุปทำไงเขาไม่อยู่อ่ะ ต้องกลับใช่ไหม
เทวันนี้อร่อย
ไหนเขาไม่อยู่อ่ะแล้วที่บอกว่าจะเลี้ยงเค้กอะร้านไหน
ก็เนี่ยแหละ
อ๋อเราไปกินที่ไหน ไปซื้อแถวบ้านก็ได้ หิวข้าวแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรขายแล้วเห็นไหม
ไปซื้อตลาดแถวบ้านก็ได้
ไปซื้อสเต็กฝั่งนี้
สเต็กไหน อืม
ทำไหมซูชิ
อะไร ไม่อยากกินอ่ะเออไม่อยากกินซูชิอะเบื่อแล้วอ่ะ
เนี่ย อดเลยอ่ะ ตั้งใจมาให้สองครั้งแล้วนะเนี่ย
วันไหนที่ไม่ตั้งใจอ่ะเขาจะอยู่ถ้าวันไหนตั้งใจเขาไม่อยู่ไม่เรามาเย็นด้วยแหละเขาก็กลับไปแล้วดิ บอกให้มาตั้งแต่แรกเราไม่ยอมมา ใครเขาจะอยู่รอ นี่ร้านปิดหมดแล้วเห็นปะ เขากลับบ้านกันหมดแล้วฝนจะตก
คนมาใหม่แล้วนะ
อืม ทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยคนชอบมาถ่ายรูปกันเว้ย สวยมากนี่ข้างล่างเขาเลี้ยง เขาเรียกอะไรอะ
นกกระยาง
นก เออนกกระยางใช่นี่ คนชอบมาถ่ายรูปตรงนี้ เพราะวิวมันสวยมาก
ให้อาหารปลา สิบบาท
มีให้อาหารปลาด้วยทุกคนนี่ สิบบาทถ้าใครมาหยอดตรงนี้นะแล้วให้ตรงนี้เหรอ
ใช่ นี่ไงปลาร้อย
น้องหิว
ของให้
ก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมตลาดน้ำขวัญเรียม นี่ทุกคน พี่เราจะให้อาหารปลาอุ้ยปลาตัวเบลเลอร์เลย นี่ อุ้ย
อุ้ยปลาแล้ว
เมื่อกี้ใช่ฟ้าแลบปะ
เออ
น่ากลัว
อุ้ยดูดิเต็มเลย
ทุกคนไม่กล้ามองลงไปเลยเสียวอุ้ยปลาเต็มเลยทุกคนดูดิ
หมดแล้ว
เห็นปะ
เห็นนะ
เออดูดิ
น้ำมันไหลเห็นนะ
ปลาเต็มเลยทุกคน ตกใจเสียงฟ้าร้อง อย่าเพิ่งตกรอฉันก่อนเดี๋ยวฉันกลับก่อน ดูดูดูทุกคนดู อุ้ยไม่ใช่ถือไปถือมาโทรศัพท์ร่วงลงไป
ปะ
ไป กลับบ้านกัน ทุกคน เรามาแวะกินข้าวที่ร้าน ชื่อร้านอะไรวะ นี่สถานีนมสเต็ก แอนนม พี่นุ่นพามาเลี้ยงข้าว สั่งเป๊ปซี่มาได้เจนนี่กับลิซ่าด้วย สั่งไปหลายอย่างมากเดี๋ยว ถ้าอาหารมาเสิร์ฟเราจะถ่ายให้ทุกคนดูนะ ว้าวทุกคน หลังจากที่เรารอเป็นเวลานานไหมก็ไม่รู้
สักพักหนึ่ง
เอาอันนั้นของเขา
ก็ใช่ไงก็ถ่าย
นี่ อันนี้อันนี้เว้ยทุกคนอ่า สเต็กพริกไทยดำอันนี้ของพี่นุ่น อันนี้ปลาซาบะเทอริยากิของเขาวิน่ากินมากทุกคน เดี๋ยวยังไม่หมดนะ เดี๋ยวเหลือ อ่าเป็น box set เป็น box set แล้วก็มีอะไรอีกนะ อุ้ยน่ากินมาก ว้าวทุกคนน่ากินมาก ราคาไม่แพงเลย เริ่มต้นที่ห้าสิบเก้าบาท นี่ เดี๋ยวถ้าของอย่างอื่นมาเราจะถ่ายให้ทุกคนดูนะ ดูดิ นี่มีใส่ซอสด้วย เราเหลือ box set กับอะไรนะดำ
กับ กับอะไรวะ แค่นี้หรือเปล่า
บ้าใช่เหรอ มีมีข้าวปลาซาบะเทริยากิสเต็กหมูพริกไทยดำ box set แล้วก็เออแค่นี้ใช่ เดี๋ยวเรากินแค่นี้ก่อนนี่นะทุกคนเดี๋ยวเรารอ box set มาจะถ่ายทุกคนดู เพราะว่าถ้าเราสั่งมาเยอะเดี๋ยวเราจะกินไม่หมด ว้าว ถ้าเราไม่อิ่มเราค่อยสั่งเพิ่มดูดูเขากิน
ดูมีด
อุ้ยอุ้ยมีโคตรน่ารักเลย ดูดูดูอือหืออร่อยปะ เป็นไงรสชาติเป็นไง อร่อย ดูดูดูหน้าดิคน อือหือ เขาชอบกินสเต็กแหละ ว้าว อร่อย ทุกคนเดี๋ยวเรากินก่อนนะ ทุกคน box set มาแล้วนี่ มีเฟรนช์ฟรายมี นี่เขาเรียกอะไรอะ
นักเก็ตไก่
เออนักเก็ตไก่ แล้วก็ชีสบอล
ชีสบอล ไก่ป๊อป
แล้วก็ไก่ป๊อปนี่ทุกคนเนาะมีซอสมาให้สามซอส มี มีมายองเนส มีมะเขือเทศ แล้วก็มีชีส ชีส dip อะ มาลองชิม โอ้ร้อน อืม อร่อยมาก เลยทุกคน ขอกินก่อนนะหิวมาก นี่ทุกคน เราไป ร้านพายวิจิตตามา ไปซื้อขนมเค้กมากินหลังจากที่เรากินของเขาแล้วเราก็ต้องกินของหวานนี่ เค้กบราวนี่ อันนี้ของเรา แล้วก็เค้ก อันนี้ชื่อเค้กอะไรนะดำ เค้กทัฟฟิน อันนี้ของของของพี่นุ่น อันนี้ของแม่เค้กฝอยทอง ว้าว น่าทานมาก นี่แล้วก็มีเยลลี่ อันนี้ของของพี่นุ่น น่ากินไหมทุกคน นี่เดี๋ยวเอาไปให้แม่
ผู้ใดว่า
ซิด
ผู้เดียวละมั้งคนนั้น
ซื้อให้กิน ยิ้มดิยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้มให้กล้อง
ยิ้มได้ไงลูกอยู่กับแม็ก
ยิ้ม ไม่ยิ้มโหมสิเด้ย
รักเด็กหน่อยมันหนันมากเลย
นี่เดี๋ยวทุกคน อ้าว เดี๋ยวเขาจะแกะให้ดูนะ นี่ทุกคน ว้าว น่ากินมาก อันนี้เค้กการ์ตูนเละแล้วอ่ะ น่ากินเนาะ
แก้ว